สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานเมื่อว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลุงอ้วนมาเปิดคลิปอยู่พี่ละทั้งบ้านพ่อผู้ช่วยบ้าน ห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ย มาเปิดราคาขายงัวให้พ่อผู้ช่วย เปิดที่ขายงัวจากตัวบ่พี่น้องเอ้ยหน้าแรงแล้ว งัวพันหลายหลาย เลี้ยงบ่ไหวดอกเบิ่งส่งแล้ว อยากน้ำบ้านน้ำเมืองน้ำ ทั้งเลี้ยงงัวแล้วว่ะพี่พ่อผู้สวยแล้วกังโกบซองอยู่ <laughs> เฮ้ยผู้สวยสวัสดีครับพ่อผู้สวยครับสวัสดีครับผมไปเบิ่งงัวด้วยขายตัวงัวน่ะ
ตาเริ่ม เยี่ยมตาครับครับครับสวัสดีครับ
ฮะ
รอดตัวเขา โอ้ย
ไปไปไปทั้งอย่างน้ำบ้านน้ำเมืองทั้งที่ขายงัวขายงัวออกพี่น้องเอ้ยไอ้เบิ่งก่อน ขายงัวให้มวยพวกก่อน เดี๋ยวพอผู้สวยคำนาย บ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง โอ้ก็ได้ลูกไอ้เต้าหลายใช่ไหมตอนเต้นอยู่นี่ ผู้สวยยังไงมาเลี้ยงงัวแพ้กันใช่ไหม งัวสนุกกินน่องเลยนายเอ้ย ไอ้หมูนี่บ่ขายบ่เฮ้ยดิหมู ขึ้นได้ขายสุดที่ขายนี่บ่ สุด
ขายคือกันละขายออกไปเที่ยว
สุด สุดน้ำกันนี่บ่ โอ้
อีนอีนั่นลูกมันขาวๆ
บ่ โอ้ออกว่าให้ได้บ่กี่มือตัวนี้
ว่าถึงเดือนอยู่
ฮะ
ถึงเดือนทุกตัว
โอ้ พอผู้สวย
อ๋อนั่น
มาเลี้ยงงัวแพ้แท้เอาเวลาได้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเจ้านายเอ้ย
โอ้เนี่ยชุดนี้เลย
แม่นบ่สุดนี่บ่
ชุดนี้นะ
โอ้พี่พี่น้องเอ้ยสุดเพิ่นแยกไปตะขายอ่ะ
ลูก
โอ้งามตัวเหรอ
งัวงัวเลี้ยง
ฮะ
งัวเลี้ยง
งัวเลี้ยง
เอองัวขา ลูกลูก
เนื้อกันอะไรกันล่ะพวกเฮ็ดเนื้อเตี้ย
ลูกไหมโควิด
ฮะ โอ้มันยาวแต่ละตัวเลย ปาดรถบาดวะ จักตัวเลย
หกตัวเลย
หกตัว ปาดมีแต่งัวแดงพี่น้องเอ้ย
แม่เบิด
ยาวเข่าหน้ามีแต่งัวแดง
แม่เบิดม่านสาม
งัวผูบ่มี
งัวผูมี
งัวผูบ่มีมีแต่งัวแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่งัวเลี้ยงมีแต่เลี้ยงของเราอยู่ งัวบ่เป็นงัวน้อยบ่แล้วก็บ่เป็นงัวใหญ่งัวไทยกลาง โอ้ อันว่าราคาไปได้ไปได้ผู้สวย
อยากได้เก้า
ฮะ
อยากได้เก้า
ยังพอผู้สวยเพิ่นห้องว่าราคาไว้ห้องผ่านไว้ ห้องผ่านบ่เฮ้ยคือต่อรองได้อยู่อัน
ต่อรองเลยหน่อย
คือหม่องขาย
ต่อรองเลยหน่อย
ต่อรองได้น้อยๆ โอ้ โอ้เดี๋ยว ลูกวัวจะมุดหัวเขาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอา
นำมึงงัวงามเพิ่นก่อน โอ้เป็นซื้ออยู่เพิ่นเล่าอยู่อันผู้มักเลี้ยงวะ
ผู้มักเลี้ยง
ผู้มักเลี้ยงผู้มักเลี้ยงงัวเลี้ยงแล้ววะ
มักขาวไปแต่ขาย
<laughs> เสียดาย
ไม่ได้
โอ้ เพิ่นมีทองแยกตัวบ่เลยเฮ้ย
ท้องสามเลี้ยงกันแม่นั่นแม่นั่นแม่นี่
ฮะ คอยเบิ่งไกลๆดูเฮ้ยเจ้าของ
อีอีนั่นอีนั่นหาได้
ฮะ
อีนี่หาเดือนแล้ว
หาเดือนแล้วบ่
มันขึ้นมีสามเดือน
ครับพอพันทางไหนไว้คือยังไง
ตัวนี้ ตัวนี้ทับทับซุ้มนี่โค้มตัว
ควมตัว
ตัวนี้
อันนี้ม้วนหลอดผสมหลอด
ตัวตัวนี้หลอด อีโควิดผสมหลอดอีโควิด
ผสมหลอดตัวไหนล่ะผสมพอพันธุ์เพิ่น
นี่
จำได้บ่มีใบมีหลอดบ่
จำได้เต้าใบไม่ได้เอา
บ่ จำได้อยู่ว่าแต่ว่าอัน
ใบบ่เอา ใบบ่เอาบ่มักใบ
โอ้น้ำน้ำมันย่อยตัวนั้นน่ะ
เออมันนั่นแล้วมันหาเดือนหกเดือนแล้ว
อืม ห้าเดือนละติหกเดือนละติ อืมงัวผสมหลอดตัวนั้นมูนี่มีแต่ควบตัวบ่
สองตัวนี่โค้มตัวง้อบักจ้อย
สองตัวนี่ควบตัวพี่น้องนี่หนึ่ง
ง้อบักจ้อยหน่อย
สอง โอ้ควบตัวพอพันกับบ่น้อยๆดิพี่น้องเอ้ยเนี่ย หนึ่งสอง มูนี่ผ่านรอบแล้วบ่เฮ้ย
ผ่านรอบแล้วสามตัว
ผ่านรอบแล้ว
นี่ แม่นางน้อย
โอ้งัวโลไปตะเบิงพี่น้องไม่ตัวงามยาวๆใหญ่ๆ งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องงัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
งัวขา
บ่เป็นงัวขาบ่งัวเนื้อ บ่เป็นงัวขางัวเนื้องัวเลี้ยงสำหรับผู้ต้องการสิเลี้ยง นี่แต่ตัวยาวๆงัวไทยกลางพี่น้องเอ้ย อันมูนั่นเด้ มีแต่แม่แม่สาว
แม่สาวสู้แม่
แม่สาว อายุประมาณ
แม่สาวกำลังส้นปี
ต้นปีอืม ตัวห้องราคาไปเท่าไหร่ปะเนย
อยากได้เก้า
อยากได้เก้าหมื่น เอออยากความอยาก
อยาก
ต่อรองได้พี่น้องเอ้ยเราว่าต่อรองได้นิดหน่อยเราว่า อย่าหลาย <laughs> แถบสำรถสำหรับอันค่าที่ไปเทียมมาค่าขนส่งกะจังคุยกันอีกเท่นึงแล้วว่า แต่ว่ารถรับส่งแล้วบ่มีแล้วว่าพอผู้สวย รถรับส่งบ่มีพี่น้องไอ้มาเบิ่งเอาเด้องัว งัวเลี้ยงงัวงาม กับบ่ซ้ำงามกับบ่ซ้ำขี้ไร่ งัวไทยกลาง
พอเลี้ยง พอเลี้ยง
พ่อเลี้ยงแต่ว่าบ่บ่เป็นงัวจอย กะสมกับอนาแรกนี่ ตะเกานี่ห้วย เห็นดูคางกากซากคนแล้ว
ขาดขาดขาด
เนาะ
ตอนว่าความนี้มันกินเฟี้ยงดี
อืม
เออเฟี้ยงนี่มีอะไร
บ่บ่บ่ได้ผสมอาหารเสริมยังบ่เฮ้ยนี่
บ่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 
บ่บ่บ่มีเห็นบ่
บ่มีบ่มีขันของสันขันสมตัวนั้นบ่เอา
บ่แข้งขาเพิ่นเป็นได ขาถกขาถอนบ่มีตัว
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มีรับประกันในวันเลยว่า
โอ้ เอาพอผู้สวยแล้วว่า รับประกันให้ขาถกขาถอนบ่มีว่าซั่น พี่น้อง โอ้งามงามของเราอยู่ โอ้ เราว่าอาหารถอกอาหารเสริมยังกับบ่มีดอกว่าซั่นให้กินแต่เฟี้ยง
เฟี้ยงละหาเฟี้ยง
กินเฟี้ยงนี่ดีคักกันบ่
เออเฟี้ยงหาไว้หลายรถ
มีมีให้กินบ่เตี้ย
นี่กินบ่
โอ้ พี่ละพิกัดอยู่ทั้ง บ้านห้วยกู้หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายเด้อพี่น้องเอ้ยพูดสำหรับ พี่น้องพูดต้องการอย่างไรงวดไปเลี้ยง พอผู้สวยเล่าว่า โอ้แม่นี่เรา น้ำมาเลยเราย่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเราว่าเนี่ยหลายเดือนเลยดินี่
หลายเดือนแล้วอีบุอีโควิด
งัวหลอดย่างดี
ของมันดีโควิด
ฮะ
ของมันดีโควิดเดี๋ยวนี้
อันนั้นพอเพิ่นนั่นผสมยังไว้อันงัวหลอดเฮ้ยจำได้ปะ
งัวหลอดงัวหลอด
ว่างัวหลอดที่ผสมยังพอพอซื้อวางไหนสายพันธุ์เพิ่นพันธุกรรม
เฮาเฮาเลยเฮาบ่ถามนะ
บ่
แอะ
มาถาม
กะเจ้าเอาใบว่าบ่
หูจักแต่ว่าอันงัวหลอด
งัวหลอด
ผสมหลอดผสมเทียมมันเท่าไป
พันกว่าบาทเนาะ
โอ้หลอดละพันกว่าบาท อืม
ตัวนี้ทับตัวตัวนั้นก็ทับตัว
เออแต่ว่าตัวนี้กับตัวนั้นนี่โค้มตัวไว้
ก้มตัวไว้
แต่ว่าโค้มตัวลุงอ้วนก็เห็นนี่เด้อพี่น้องไอ้ตัวใหญ่อยู่ดิ พอพันเพิ่นโค้มตัวไว้ก็ได้ผ่านรอบหมดแล้ว โอ้มีแต่งัวแดง งามอยู่งัวสุดนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโค้มอยากเราเราอยากไว้เก้าหมื่นพี่น้อง แต่เราสิไปตะดวนเนี่ยเขาจะเอามาต่อรองไงดอกว่าแต่แปดหมื่นแปดหมื่นอยู่พี่น้องเอ้ยเราเลยบ่ขายออก เนี่ยคันสิขายแปดหมื่นแล้วว่าไปตะดวนแล้ว
ไปตัวโดนแล้ว
ไปตะดวนแล้ว มันฆ่ากันอยู่ในมองนี่ละ เราว่าเราห้องไว้ผ่านไว้เก้าหมื่นคันต่อรองได้กันน้อยหนึ่งเราว่าบ่หลายเด้อ เราห้องผ่านไว้เก้าหมื่นเนี่ย อันพ่อค้าก็บ่ยอมขึ้นให้ผู้สิมาซื้อมาขายก็ได้แต่แปดหมื่นแปดหมื่นนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย งัวหกตัว แต่ละตัวก็เบิ่งเนี่ย อีกบ่กี่เดือนอันนี้บ่กี่มือก็ออกมาอีกแล้วนี่ เป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าโอ้ เบิ่งงัวแต่ละตัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไทยเบิ่งใกล้ๆ กินยานี่กินเฟี้ยงบ่ต้องห่วง
ต้องห่วงเด้อ
แต่ว่าอาหารเสริมบ่มี บ่ได้ พอผู้สวยแล้วว่าบอกไว้ตะก่อนว่าบ่ได้ใส่อาหารเสริมอีหยัง เนื้อหนังมังสังเพิ่นรู้พุ่น เหลี่ยมดีขนาดเลยวะ เป็นงัวที่เป็นงัวที่น่าเลี้ยงพี่น้อง มือลุงอ้วนมา
เลี้ยงน้อยหน่อย
อืม เราอุกอังน้ำมัน แนวสีกินนี่ละเฟี้ยงกับ ช่วงหนึ่งนะฝนตกมาอัดเฟี้ยงไว้กับ
ถิ่มมึงซื้อ
น้ำฝนถือกเน่าเบิดเอาเก็บมาหั่น ว่าในงัว หมูนี่กินเฟี้ยงดีบาดนี้พุ่นควักหนึ่งเพิ่นมีหลายควักอยู่ มื้อนี้ขาย ขายตาอันควักนี้ซะก่อนแล้วว่า เดี๋ยวควักกันจังว่าที่หลังลูกน้อยแต่กำยาบอยู่พุ่น สำหรับ <laughs> สำหรับผู้อยากได้งัวไปเลี้ยง <laughs> เอองัวน้อยหลายพุ่นพุ่นอ่ะเดี๋ยวจังว่ากันพุ่น
น้อยหลายโพดลุงน้อย
อีกควักหนึ่ง ลูกมาเลี้ยงงัวพอผู้ช่วย อ่าสรุปแล้วคือ มื้อนี้ลุงอ้วนมาเปิดราคาขาย งัวให้พ่อผู้สวยทั้งบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง งัวนาเลี้ยงอยู่ ชุดนี้นี่หกตัวพี่น้อง อันพ่อค้ามาให้บ่ไปนามาหลังแต่แปดหมื่นแปดหมื่นลงบ่ทันวาอยู่นี่ อันสำหรับผู้เสียวเนี่ยเอา ไว้หกล้อสิเบิดบ่ละหกเบิดที่เนาะหกล้อเนาะ
หกรอบไป
หกตัว อีกบ่กี่มือกี่เว้นกี่เดือนก็ได้เพิ่มมาอีกสามตัวพี่น้องเอ้ย เราผสมไปให้เบิดแล้ว หกตัวเราอยากเก้าหมื่นต่อรองได้ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้อยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าเด้อพี่น้องไอ้พ่อมีทุนมีห้อน คือว่าอยากเลี้ยงงัว ติดต่อมาได้เดี๋ยวลุงอ้วนสิให้เบอร์ไว้ให้ ใต้คลิป เอาพอผู้สวยบอกเบอร์คร่าวๆไปจักบาทนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่งสี่
สามหนึ่งหนึ่งสี่ อันนี้คือเบอร์พอผู้สวยบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายเด้อพี่น้องเอ้ยโทรมาต่อรองราคากันได้ เว้าจากันได้ งัวชุดนี้ ความอยากเราเก้าหมื่นแล้วว่า ขันแปดหมื่นเราไปตลอดแล้วเราว่าปล่อยบ่ได้ เราว่าไว้สักวันหันสิอดสาเลี้ยงให้มันกินเฟี้ยงถ่ายนี่ละ อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ อ่ามื้อนี้เปิดราคาขายตะควากนี่สักวันพี่น้องมีควากอีกควากหนึ่งอยู่หนลูกแต่กำยาบอยู่หนเดี๋ยวจะว่ากันอีก คลิปที่สองเดี๋ยวลุงอ้วนจะมาถ่ายทำอีกดอก สำหรับผู้ต้องการจากในงัวเลี้ยงเอานี่เอาต้องงัวเปรี้ยวสักวัน งัวโค้มงัวลูกกับพุ่น อีกควากหนึ่งพุ่น แล้วอ่อนซ้อนน้ำเฟี้ยงบ่มีเกียนเดี๋ยวก็เราสิจะขายออก เอาขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาเนี่ยโดนๆพอกันทีนึงพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งคำคำคุ้นคุ้นโศกโศกอันหมานผู้หาเงินหาคำทางเมืองหลอกเมืองหน้าก็ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อผู้สวยสวัสดีครับผม เอาโศกกันหมานเออผู้สวยเอ้ยได้ขายไว้